มาเชียงรายจะไปสะเดาะเคราะห์สะเดาะใจไหว้เทพเจ้าไท่ส่วยเอี๊ยะแก้ปีชง พามูทั่วไทยไปกับดวงD EP นี้พามาไกลถึงเชียงราย ช่วงต้นปีใหม่แบบนี้สายมูทั้งหลายคงเริ่มเช็คปีชงตามปีเกิดของตัวเองกันแล้วใช่ไหมคะ ส่วนมากหลายคนจะได้รับคำแนะนำให้ไปไหว้เทพเจ้าไท่ส่วยเอี๊ยะเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตาชีวิตแก้ปีชง ใครอยู่เชียงรายหรือมาเที่ยวที่นี่แนะนำให้มาได้เลย แล้ววิธีไหว้เพื่อแก้ปีชงต้องทำยังไงบ้าง วันนี้จะพาไปไหว้เทพเจ้าไท่ส่วยเอี๊ยะที่มูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์เชียงรายกันค่ะ ใครอยู่นี่ไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพอยู่เชียงรายหรือแวะมาเที่ยวก็ไหว้แก้ปีชงได้เลย มูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์เชียงรายอยู่ถนนบรรพปราการง่ายๆเลย คืออยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสามัคคีเชียงรายค่ะ เข้ามาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านในไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะเริ่มยังไง สอบถามขั้นตอนการไหว้จากเจ้าหน้าที่ได้เลย พอเข้าไปถึงด้านในนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้หยิบชุดไหว้มา1ชุดค่ะนำกระดาษสีแดงด้านในมาเขียนข้อมูล ชื่อวันเดือนปีเกิดของเราได้เลยค่ะ จากนั้นก็ไปจุดธูป3ดอกค่ะ และมานั่งหน้าเทพเจ้าไท่ส่วยเอี๊ยะนำแผ่นสีแดงที่เราเขียนเมื่อสักครู่ออกมาอ่านคำอธิษฐานตามในใบชุดไหว้ได้เลยนะคะ หลังจากอธิษฐานเสร็จให้ยืนหันหน้าออกไปที่ประตูค่ะนำชุดไหว้พัดตั้งแต่หัวจรดเท้าทั้งหมด 13 ครั้ง ตามความเชื่อเพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต หลังจากนั้นก็นำชุดไหว้ไปวางในตะกร้าได้เลย และไปจุดธูปอีก 3 ดอกค่ะนำมาไหว้พระพุทธต่อนะคะ สามารถไหว้และอธิษฐานตามสิ่งที่ต้องการได้เลย เป็นอันจบพิธีแก้ปีชงค่ะ การไหว้เทพเจ้าไท่ส่วยเอี๊ยะด้วยวิธีการแก้ชงฝากดวง เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวจีนค่ะ เชื่อกันว่าผู้ที่ตกอยู่ในปีชงจะทำพิธีสวดมนต์เสริมดวงชะตานำของไหว้มาสักการะเทพเจ้าไท่ส่วยเอี๊ยะเพื่อบอกกล่าวเขียนเทียบดวงไปฝากไว้แก่เทพเจ้าไท่ส่วยเอี๊ยะและทำให้ผ่านปีนั้นๆไปได้ด้วยดีสำหรับที่นี่ก็ยังมีเทพเจ้าอีกหลายองค์ และยังมีบริจาคโลงศพด้วย ใครมาเชียงรายอยากแก้ปีชงหรือไหว้เสริมดวงชะตาแนะนำมาที่นี่ได้เลยค่ะ ปีชงไม่งงใจแก้ได้คลายกังวล เชิญทัวร์มาลงที่เชียงรายกันนะคะ